เจริญพร ญาติโยม สาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพมานำเสนอ โครงการที่ เราร่วมกันทำ ก็คือ ตอนนี้กระเบื้องมาเรียบร้อยแล้ว แต่ยัง ขาดคนมุงนะ ก็นัดกับโยมเพื่อนเหรียญทองกับ เคนไว้ว่าอาทิตย์นี้เขาจะมานะคุณโยมนะ ก็ ให้ดูกัน นะ ตรงนี้เราจะถมขึ้นมานะ ถมขึ้นมายกให้มันสูง ส่วน ธาตุของปู่ศรีสไลนี้ พ่อใหญ่ไลนะพ่อใหญ่ไลก็คือเป็นน้องชายของ ปู่ศรีสไลนะเขามาดูให้แล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาออกไป แล้วอาตมาต้องการให้มันเป็นทรงเดียวกันกับ ธาตุของแม่พ่อครูอาจารย์หลวงปู่เย็นนะแล้วก็หลวงปู่ชู ตรงนี้นะ บริเวณนี้เราจะยกขึ้น แล้วก็ปูกระเบื้อง นะ พอดีตอนนี้เราต้องการดินที่จะมาถมให้มันยกสูงพอดีมันของ ดินเนี่ย เขาทำนาใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็ยังไม่มีรถวิ่งอะนะรถวิ่งวิ่งดินอะนะ ก็ต้องรอกันก่อน นะ ก็มี ธาตุตัวนี้ของ หลวงปู่ อดีตเจ้าวาดวัดนายมของเรานะอันนี้ก็หลวงหลวงตา หลวงพ่อ นะแล้วก็ส่วนอันนี้ เสนาสนะตัวนี้ก็คือมันเป็นที่เก็บ ของ ข้าว อุปกรณ์ทำบุญข้าวพันก้อนนะ เนี่ยที่ทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะ ก็เขาทำกันไว้แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนหลังคานะ หลังคาเนี่ยกระเบื้องก็มาครบพร้อมที่จะขึ้นนะ แล้วบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์ออกนะ เขตมันก็จะชนไปตรงนู้นนะคุณโยม เพื่อนๆโยมน้องๆรุ่นหลานนะให้ชมกัน นะ ก็ แล้วก็สำหรับตัวงานสีเนี่ย เรายังไม่จบนะเดี๋ยวเราต้องต้องทำสี ก็คือต้องทาสีเพิ่มเข้าไปนะ ส่วนสีก็เดี๋ยวอาตมาได้ไปขอ บิณฑบาตกับโยมพี่ ที่ ทำอู่สีไว้นะก็จะมาทำนะ ส่วนบริเวณนี้ก็ เราจะยกนะยก เนี่ยยกนะ ก็ งานนี้ก็เป็น ของโยมชาวบ้านนะส่วนตัวบ้านเราหน่อยนะบ้าน นายมเรานะ ก็ท่านที่เข้ามารับชมท่านใดที่ประสงค์คือในกรณีอาตมาก็เกรงใจนะอยาก ว่าท่านใดที่รู้จัก มาคุ้นนะหรือเป็นลูกเป็นหลานแต่ว่าไม่ใช่คนบ้านนายม ก็ทักอาตมามานะเดี๋ยวอาตมาจะพิจารณาดูว่า ได้ไหมนะ ก็ หลังคานี่ก็ เราได้มาแล้วนะเราก็ตัดจัดเตรียม เพราะว่าอันนี้มันเทลงนะ เทลงไปทางนู้นนะ เดี๋ยวเราจะทำ ทางน้ำเนี่ยที่มันวิ่งมานี่ใช่ไหมเราจะเอาเข้าลงไปตรงนี้ลงไปตรงสระ สระกลางตรงศาลากลางน้ำเลยนะไม่น้ำมันวิ่งผ่านตรงนี้ใช่ไหมมันวิ่งผ่านตรงนี้ นะ เราจะยกขึ้นนะแล้วก็ เราก็จะติดไฟ นะมี เสา เสาไม้นี่ อาตมาทำ จะทำเสาไม้ขึ้นมานะ ซึ่งเสาไม้ก็ก็มีการจัดจัดเตรียมจัด จองไว้แล้วนะ แล้วก็ป้ายเนี่ยคืออาตมาต้องการจะให้มันคงความเป็น เอ่อ ใช้คำว่าอะไรโบราณก็ไม่เชิงนะเป็นอนุรักษ์นะเพราะว่า ของอย่างของ ปู่ศรีสไลเนี่ย อาตมาก็บอกพ่อโยมพ่อ ลายไว้ว่าอาตมาต้องการทรงนี้นะทรงที่ ทรงทรงเดียวกันนะก็คือมันจะเป็นสาม ที่เป็นทรงเดียวกันแต่ว่าโยมพ่ออะไรเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำใหญ่นะก็ก็ได้นะ อาณาเขตมันก็จะมาตรงเนี้ยตรงที่ที่อาตมายืนเนี่ยนะ เขตมันก็จะตรงตรงนี้นะ ท่านใดที่ ลูกหลานที่ชมนะ ที่ชมคลิปอาตมานะหรือเพื่อนๆ น้องๆนะ ก็ เชิญนะร่วมทำบุญก่อนปีใหม่กันนะ ก็ หลวงพี่ก็เกรงใจอยู่แล้วก็จริงๆก็ก็อยากจะไลฟ์แต่ว่าไม่ไม่ดีกว่านะ ให้มันจบโครงการนี้ ไปก่อนนะก็เป็นงานสุดท้าย ที่ โยมพ่อนะโยมพ่อประจักษ์นะมะคะผู้เฒ่า ป่าชาวบ้านเราทิ้งไว้นะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ มอบหมายให้อาตมาได้ดำเนินการไว้นะ โยมพ่อท่านบอกว่าท่านต้องการประตูมาฝั่งนี้นะประตู เดี๋ยวเราจะทุบ ตรงนี้ทำประตูให้ท่านคือคือทำประตูเข้าทางนี้นะไอ้ตรงนี้เราเดี๋ยวเราจะกั้น นะเราก็ทำใหม่ ก็คงไม่ยากอะไร นี่ที่ที่พื้นนี่มันต่ำเห็นไหม เนี่ยพื้นมันต่ำเราต้องการดินมันสักสองคันรถ เพื่อจะเคลียร์ ยกให้มันสูงนะ ยกให้มันสูงเพราะว่านี่มันจะทรุดใช่ไหมเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันจะทรุดนะ ก็ ลูกหลานนะ น้องๆ เพื่อนโยมเพื่อนๆนะพี่ๆนะที่ ชาวบ้านนยมนะอาตมาเน้นว่า อยากให้เป็นคนบ้านเรานะคนบ้านนยมของเราหรือลูกหลาน ที่รู้จักหลวงพ่อนะหลวงพ่อ ก็คือหลวงตาชูนะหลวงตา ชูหลวงตา บุญนะสันตวงศ์นะแล้วก็ แล้วก็มีหลวงพี่นะหลวงพี่ที่ท่าเล็กนี่ก็หลวงพี่เป็นของหลวงพี่นะหลวงพี่ ชื่อเล่นท่านก็หลวงพี่กอกอะไรนี่นะบ้านอยู่ข้ามถนนฝั่งนู้นไปนะ เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นเจดีย์อธิธาตุของ พระที่มรณภาพที่วัดนะ ทั้งหมดนะ สำหรับคลิปนี้อาตมาก็ฝากนะ โยมเพื่อน ลูกหลานชาวบ้านนายมหรือ โยมพ่อโยมแม่นะที่ชมนะแล้วก็ ช่วยกันนะเพื่อ มันจะได้มีความสวยงามนะพัฒนาวัดบ้านเรานะ ก็ ขอเจริญพรนะทุกท่านที่ติดตามอาตมานะเดี๋ยวจะลงให้ดูทุกช่องทาง นะก็ขอเจริญพรและอำนวยพรให้ทุกๆท่านนะ ประสบกับความสุข สบายกายสบายใจทุกๆท่าน ขอเจริญพร